คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมมีแนวทางลาวสตาร์นะคะงวดประจำวันที่2เดือน2มาฝากนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเราไปดูงวดของวันที่1กันเลยนะคะว่าเราเข้าอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆลาวสตาร์เมื่อวานนะคะ ออก 0315นะคะเพื่อนๆแล้วก็50นะคะ ของเรานะคะเพื่อนๆเข้าตัวกลับนะคะเลขในตารางลาวสตาร์นะคะมีเลข1กับเลข5นะคะต้องเจาะออกมาให้ก็คือเลขเด่นตรงนี้นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข5ก็ถือว่าผ่านนะคะแล้วเราก็เข้าตัวกลับค่ะ จากที่เราหลุดมาหลายวันนะคะลาวสตาร์เราเข้าตัวกลับค่ะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะสำหรับงวดวันที่2เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปี64นะคะเพื่อนๆเลขในตารางลาวสตาร์นะคะ มีเลข5ค่ะ เลข0เลข5นะคะเลข7เลข4เลข8แล้วก็เลข1นะคะเพื่อนๆเลขเด่นก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเลยค่ะคือเลข7กับเลข4นะคะ เลข7ก็จะมี71นะคะเพื่อนๆ75ค่ะ78นะคะส่วนเลข4ก็จะมี40 41 47นะคะ ส่วนตัวกันค่ะเพื่อนๆตัวกันนะคะกันเลข5นะคะ มี50 57นะคะแล้วก็58นะคะ50เมื่อวานก็ ออกข้างล่างนะคะกันไว้ด้วยตัวกลับก็ยังดีค่ะเพื่อนๆ05ก็ได้นะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบ 07 นะคะ 55 ค่ะ 81 นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ 97 ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้นะคะ วิ่งเลข 7 รูดเลข 4 นะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่างเมื่อวานต้อมให้ที่ 51 เนาะ ลาวสตาร์ออก 15 นะคะเพื่อนๆ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหน พบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย